จะชอบฟูจิคาเซครับใช่
อ่า อ่าอ่า
ก็เขาเป็นไอดอลด้วยไม่ว่าจะเป็นสไตล์การร้องแล้วก็แนวเพลงที่โยชอบฟังทุกวันนี้ใน playlist ก็แบบมีเพลงญี่ปุ่นมีฟังเพลงไทยด้วยอะไรอย่างนี้แต่ก็จะชอบฟูจิคาเซมากครับ
ครับ อืมมีสไตล์กลิ่นอายความเป็น Asian
ใช่
แนวแบบJ-pop J-rock อะไรอย่างนี้
ใช่
น้องพร้อมครับ
อืมของผมนะครับก็ถ้าเป็นเรื่องเต้นเนี่ยผมก็มี inspiration นะครับเป็นพี่ลิซ่าครับใช่
ลิซ่าแบล็คพิงค์
ใช่ครับผมแบบ
อ๋อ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 
ก็รู้สึกว่าอยากเต้นอยากแบบ perform ให้คนดูแบบ
ครับ
เห็นถึงความตั้งใจแรงบันดาลใจเหมือนพี่ลิซ่าใช่แต่ถ้าเป็นเรื่องร้องนี่นักร้องไทยก็ชอบพี่ธามไทครับ
อ่า ถามไทยโอ้โหนี่รุ่นพี่ตั้งแต่สมัยยุคกามิกาเซ่เลยนะเนี่ยครับ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
ตะวันครับ
ครับผม ผมมีไอดอล
ไอดอลและแรงบันดาลใจของตะวันครับพี่อยากรู้
เป็นพี่ๆในวงการ T-pop เลยครับเป็นพี่เออร์วินแอตลาส
ครับ เฮ้ยชอบพี่เอลวินแดลลาสเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยตัวเขาสูงมากเลยนะ
ใช่ผมก็สูงเหมือนกัน
เออ
<laughs> ผมก็เลยแบบว่าชอบแบบรู้เป็น
เออเออ
role model
เออไม่แล้วพี่เอลวินเขาดูตลกตลกเลยนะผมว่า
ผมก็ตลก
<laughs> คนสุดท้ายฮะไอดอลของเราครับ
ครับชอบ ENHYPEN ครับผม ENHYPEN เป็น
อ๋อ
K-pop ครับใช่เพราะว่าเท่แล้วก็แบบมีสไตล์มากๆทุกคนเก่งมากๆใช่
เออเออ อืม อืมแสดงว่าเราชื่นชอบทางด้านการ dance อะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
ชื่นชอบแต่ว่าแบบอาจจะไม่ได้เป็นแบบ
อืม main dance
expert dancing อะไรเงี้ยครับใช่แต่ว่าชอบแบบทุกด้านเลยของเขาทั้งการ
อ่าฮะ ครับ
perform ชอบการ perform เป็นหลัก
อืมถ้าพี่โด่งถามเราใน NEVONE เนี่ยคุณยกให้ใครเป็น visual ของวงครับ เออถามเราได้เอาความรู้สึกของเราไม่ต้องไปมองหน้าเพื่อนด้านหลังโอ้โหด้านหลังจับกันใหญ่แล้วเอาความรู้สึกของเราเลยนะ
เอ อ ทุกคน จับมือได้เลยครับเพราะว่าเราจะต้องให้มงลงเลยอันนี้คำถามนี้
ครับ เออ
ให้เป็น พี่โยเหรอครับ
เออ เอ้ย
เดี๋ยว
แสงครับแสงส่องประกายมาทางนี้ครับผม
คือพี่ไม่ได้เตรียมไว้ เมื่อกี้ก็ตกใจเหมือนกันครับ
เออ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 ไม่แต่พี่โยต้องยอมรับนะว่าพี่โย
ตกใจ
ใช่เป็นคนที่ผุดผ่อง
ก็ยิ้มน่ารักจริงๆอ่ะ
เออ
อืม
ขอบคุณครับ
เออ
ก็ขอบคุณนะครับแต่ว่าทุกคนก็ในนี้ทุกคนเป็น visual ของตัวเองกันทุกคนอยู่แล้วแหละใช่
ครับผม
เออ
ทุกคนน่ารักแบบของตัวเองอยู่แล้ว
เออ อ่าฮะ